สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรบุญเพ็งโหวดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนานวล อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องธนาคารขยะนั้น องค์การบริหารส่วนตำบลนานวลเรานี้นะคะ ได้ให้ความสำคัญ มาเป็นลำดับแรกเลยค่ะ อย่างไรประชาชนถึงจะเข้าใจในการคัดแยกขยะจากต้นทางแยกขยะให้มันถูกสุขลักษณะเราก็เลยมาประชุมกัน แล้วก็ เชิญคณะกรรมการหมู่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สวต ผู้นำชุมชนต่างๆนะคะ มาร่วมคุยกันว่าเราจะทำให้พื้นที่ตำบลนานวลของเราเป็นพื้นที่สะอาดปราศจากขยะ และก็ปราศจากโรคได้อย่างไรนะคะ เราก็เลยมีการจัดการประชุม แล้วก็ นำร่องโดยการทำ ธนาคารขยะหมู่ห้าหมู่สิบนะคะ ตอนนี้เราก็มีหมู่เจ็ดหมู่สิบสามหมู่หกนะคะ ทั้งหมดเป็นห้าหมู่แล้ว เรามีธนาคารขยะเป็นประชาชนสามารถนำขยะที่คัดแยกแล้วนะคะ มาขายแล้วก็เราจะมีกองทุนให้นะคะ แล้วประชาชนเขาก็ มีความภาคภูมิใจ แล้วก็ตั้งแต่มีธนาคารขยะ เราจะเริ่มมาตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะคะ ตำบลนานวลเราก็เริ่มถนนหนทางเริ่มสะอาด แล้วก็ครัวเรือนต่างๆ ก็เริ่มรู้จักการคัดแยกขยะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในระดับหนึ่งของตำบลนานวลในการรณรงค์ให้การคัดแยกขยะ ซึ่งขยะนี้มันจะมีปัญหา ให้สังคมอย่างมากนะคะ กระทบกับสิ่งแวดล้อม กระทบกับ หลายๆอย่างนะคะ ก็เลย คิดว่าถ้าตำบลนานวลเราปราศจากขยะ ปราศจากโรคนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ความสวยงามเกิดขึ้นในตำบลของเราค่ะ
นะครับตำบลนานวลนะครับ ซึ่งการขั้นตอนการซื้อขยะนะครับ ก็ ท่านใดที่มีความประสงค์นะครับ จะ ขายขยะให้กับธนาคารของเรานะครับ ท่านก็แยกขยะมาจากต้นทางนะครับ มาจากหมู่บ้าน แล้วก็นำมารวมกันนะครับ มาถึงท่านก็ได้ใบอีกใบหนึ่งนะครับ ที่เป็นใบที่ให้ลงชื่อในเรื่องของการคัดแยกแล้วก็ขายขยะนะครับ เมื่อท่านคัดแยกแล้วนะครับ เมื่อท่านคัดแยกแล้วนะครับ ท่านจะ ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ก็จะมีการคัดแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านก็จะได้ รับสมุดไปนะครับ รับสมุดไปนะครับ เพื่อท่านจะรู้ว่าในครั้งกี่ครั้งที่ท่านจะได้ ขายขยะนะครับ แล้วก็จะได้นำไปฝากธนาคาร นะครับ ก็ท่านก็ตามมาดูที่ขั้นตอนการชั่งน้ำหนักขยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชั่งนะครับ ขยะที่แยกประเภทแล้วนะครับ แล้วก็จะมีใบบอกราคาให้นะครับ เมื่อท่านได้แล้วนะครับ ท่านก็จะ นำชื่อมาบอกกับทางน้องพรกับน้องนุ่นของเรานะครับ ซึ่งเป็นฝ่าย เลขาผู้รับซื้อกับธนาคารขยะของเราเลยนะครับสาวสวยทั้งสองนะครับถ้าทุกประมาณทุกเดือนนะครับท่านก็จะได้ได้มารับซื้ออยู่ตรงนี้นะครับหรือที่จุดที่ธนาคารอื่นเขาอาจจะเตรียมไว้ให้นะครับ ขั้นตอนของการแยกนะครับถ้าเราถ้าเราไม่แยกจากต้นทางนะครับกรรมการจะเหนื่อยในการแยก แต่ละชิ้นออกมานะครับเพื่อจะขายจะได้ราคาต่างกัน นะครับก็ต่อไปก็ฝากฝากนะครับกรรมการของธนาคารขยะเรานะครับฝากประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่จะนำมาขายนะครับให้แยกมาตั้งแต่ ในหมู่บ้านในต้นทางก่อนนะครับ